เออหน้ามันดื้อหน้ามันมีอารมณ์ หน้ามันเออเออใส่อารมณ์แม่เออ ดู จิกจิกจิก เมอ โบ นี่กันครับ นี่กันนะ มางอเข้ามางอเต็ง เข้ามางอเต็ง เต็งครับ เต็งเป็นเสาหลักเขาไม่ทะเลาะด้วยนะ เอ้ยไม่เอาสีนี้เอาสีแดงดีกว่า โอ้โหท่านั่งโอ้โห
อันนี้ของเบบี
นี่อ๋อคืออะไรอ่ะ
อ่า มันดูบ้านนานไง
มันไม่ใช่ไงมันคือไอ้นี่ไง
อันนี้
มันคือที่ให้นมไง ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันคือของ มันคือของมันมันคือของ
ด้วย
อ่ะไปไปคานขึ้นบันไดกันไป
เอา
เอาอันนี้ไปเอาอันนี้ไปหายายด้วยไป
เอานี่ไปด้วย
ไปอันนี้ด้วยนะ
โอ๊ยโอ๊ยหาแม่โอ๊ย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 
โอ้ยอะไร
อ้วนจะไปแปรงฟันไหม
โอ๊ย
ไปดูอะไรกันไหมไป
เอาโมเน่ปล่อยพ่อไปให้พ่อไปให้โตก่อน
แปรงฟันก่อน เราแปรงฟันแล้วมาคุยกับพี่ๆเขาปะ
ของโมเน่มีอีกอันนึง
เดี๋ยวนะ
เอามาคุยกับพี่นะ
มีอีกอันนึงปะ
เดี๋ยวไม่ให้
มีค่ะอยู่ข้างบน
อ๋ออยู่ข้างบนมีแล้วลูก
มีอันนึง
อ๋อยกไปยกไปขึ้นไปเอาไปเลย
อ่ะยกไปก่อนยกไปก่อน
ไป
ไม่ได้
ไปไปพ่อถือให้
ให้แปรงฟันคนหนึ่งไปยกไปคนหนึ่ง
ไปอ้วนไปแปรงฟันเดี๋ยวพี่จะพามาเล่นกันนะ เดี๋ยวน้องก็แยกอีกหรอกไปเอาจะเอาไหมโทรศัพท์เอา
โอ๊ย ไม่ด้วย
ให้ถือเลย
อยาก
เออไม่ถือเลยมา
เอาไปให้หมดเลยนะ
จะมาอีกคนหนึ่ง กำลังจะมาอีกหนึ่ง
พูดคนเดียวอีกแล้วพูดคนเดียวอีกแล้ว
ไปโอ้โห
เอาหรือหัดหน้าไง
โอ้โหงั้นก็อยู่ได้เหมือนหน้า โอ้โห ยังจะน่ารักต่ออีกเหรอ น่ารักทุกเวลาเลยเหรอ
กระดุมหลุด
อยากดูเปิดแม่เปิดได้ดูไหมเพราะว่าหนูแม่ตัดผมให้หนูแล้วมันไม่ยังมีเส้นที่มันแบบ มันยังมีเส้นที่มันหลุดมาโอ้โห ไว้ผมยาวเหรอ ลูกลูกสาวแม่ลูกสาวคนสวยแม่อยู่ไหน สวยลูกตอนนี้เขาแบบเขาพลังงานสวย ทาครีมมาเหรออ่า <laughs> ฮะเกิดอะไรขึ้นคะ
ถามโมเน่ดิว่าชื่ออะไร
อย่า
อะไร
อะ
ไม่ไม่ไม่ติด
โอ้ยน่ารักอะอันเนี้ย
ไม่ไหลไม่ติด
ใครทำผมให้อะไรให้อ่ะ
นี่
มันสวยขึ้นเนาะช่วงเนี้ย ไปทำอะไรมาเหรอ
เห็นไหมตัวไอมากแล้วบุ๋มเรือ
อยากผมยาวเหมือนใครอ่ะ โอ้ย
ไม่ต้องเป็นดีต้องบู
เก่ง ใช่มันต้องกินค่อยๆกินค่ะ เพราะว่ามันอาจจะติดคอเรา ใช่ เขาส่งอะไร แม่ยังส่งของกินมากินอยู่เลย
ต่อ
เพราะมันไม่อร่อย ไม่อร่อยเลย เนาะอุ้ย อร่อยปะ
อะไร ดินดังหน้า ดินดังหน้า
ไม่เข้าไม่เข้าปาก
ดิน ดินอีกอันหนึ่ง
ไม่อร่อยพอพอ อย่ามาแย่งคนท้อง
อุ้ยน้ำลายใหญ่เลยวันนี้
อย่าแย่งคนท้องเลย
ย่างดุมดา เบอร์ดี้ดินเบอร์ดี้ เอาเบอร์ดี้
อย่างนั้นเอากับตัวหยุดเก็บเข้าฟรีด้วยฮะ
อยากมาก อยากมาก
รักแม่ใช่ไหม
ดีด้าดีด้า
อ่ะไปไป
ฉีกคอพ่อนะ
ดีด้า
โอเคงั้นไปไปนอนกัน สองทุ่มวันนี้เขานอนรอบเดียว
บิดใจเดี๋ยวบิดใจตันป้าเดี๋ยวบิดใจตัน
ปิดไลฟ์เหรอ
ไม่ไม่ไม่
บิด
เดี๋ยวเอาไลฟ์ไปข้างบนด้วย
อะไรข้างบน
ละละ
ไป ไปไปไป
บ้าดื้อบ้าดื้อ
เอาตะกร้าออกดิ
มาดื้อ
ได้ได้
เอา
อ้าว
กินไปสามคำ
มังเดา
เอออย่าให้เขาไปไหนนะ
เดี๋ยวเอาเจ้าไปไหน
พี่พี่คุยกับเขาเลยนะ
ดูจับเจ้าเลย
คุยกับพี่พี่เลยกินข้าวหรือยังนอนหรือยัง คุยเลย
พี่พี่จ๋า พี่พี่จ๋า
บีบีตา
กินข้าวยัง
ตลอด
กินข้าวหรือไม่
ว่าว่า
จ๋า
ดูหัวว่ามีอะไร
มีหัวใจไง
อ้ามีอะไรมีอะไร อืม เห็นไหม
นนนนนเขาส่งให้อีกแล้ว พี่เขาส่งให้อีกแล้ว
แม่อยู่ไหน
กำลังล้างหน้าคุยพี่เลย
อุ้ยโมเน่
ไก่อะไร
ตังบ้าจุกเต้า
เอาเต่าอ่ะเอาเต่า เอาดังๆมาตีกลอง เอาตุ้นตุ้นเตรียมอ่ะ
เยี่ยมออกมาจากใจตั้งนานด้วยอยู่ใจด้านหน้าแต่ยกยกไปเพื่อไม่ไม่อ่ะ แต่แต่ดิ้นดิ้นอิ่มยาด้านหน้าหนึ่งด้วย
มันจบเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ็นเด็กแค่ที่ไหน มามา
โอ้โห
โอ้
ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
โห
คน
มานี่
เอาอันไหน
เอาอันนี้
<laughs>
อันนี้
ไม่เอาโลมาหรอ โลมากระโดด
พี่ดนดิน
เอาพี่คนเก่งก็ได้นะ
เอาพี่คนเก่ง พี่คนเก่ง
พี่ดน
เออ
คือโฟร์โมด
เอาพี่คนเก่งสิ
ไม่เอาพี่ดนดิน
เอาเอาพี่โลมาไหม
เอาวัวแดงเหรอ หนูรักวัวแดงเหรอ
หนูรักหัวแดง
แล้วถ้าโฟร์โมด เอส ยี่สิบหก เอ็น ฟาของ
หยุดนอนดิเหนื่อยก็นอน
ไม่ เหนื่อยเยอะ
ไม่ได้ทำงานมาตั้งหลายวันแล้ว
เหนื่อยเยอะเหนื่อยเยอะ
เออ เหนื่อยอะไรกันนักกันหนา
เหนื่อยเยอะเหนื่อยเยอะ
เหนื่อยก็พักสิ
เหนื่อยเยอะ
แล้วแม่ทำอะไรวันวันแม่ทำอะไร
เหนื่อยเยอะเหนื่อยเยอะเหนื่อยเยอะ
อยากทำงานพูดดิ
ไม่อยากทำงาน
<laughs>
เฮ้ย
อยากทำงาน
ไม่ อยากทำงาน
จ้างหนูได้นะ
ไม่จ้างหนูได้
เธอ
ว่าโมเน่เหนื่อย
เอ้ยเอ้ยรู้เรื่องแล้วนะ รู้เรื่องแล้วนะอันนี้อันนี้เกินนะอันนี้เกินบทนะ อันนี้ไม่ใช่นะใส่เพาะมาด้วย
เอาจ้างหนูได้นะ หนูอยากทำงาน
เออ
เหนื่อย
<laughs>
เอ้ยเหนื่อย
โอ้แน่ชีวิตมันเพิ่งเริ่มเองลูกเพิ่งมาได้ด
เอ้ ยเหนื่อยจังเลย เอ้
ี
ยเหนื่อยเยอะ
ไอ้เพิ่งมาได้ดีเลยตอนเนี้ย
ไอ้
ทำงานได้เดือนสองเดือนบ่นละ
เออไม่เป็นไร
ไม่มีงานเดี๋ยวจะเครียด
เหนื่อยเหนื่อยเยอะ
อยากเหนื่อยเยอะนะ
อยากเหนื่อยเยอะอยากทำงาน
ไม่อยากไม่อยากทำงาน
เพราะอะไร
พี่จ้างนะ
เพราะว่าเหนื่อย
พี่จ้างหนูได้นะ
ไม่ได้เอาตามมาแน่เหนื่อย
วันนี้ ถ้าเราว่างกันเดี๋ยวแม่จะเครียดกว่านี้อีก พอเราว่างแม่ก็เครียดอีกคนคนเนี้ย
เฮ้ยเหนื่อยเยอะ
<laughs> อะไรมันหยุดมาตั้งกี่วันแล้ว
เฮ้ยเหนื่อยเยอะ
หยุดนอนดิเหนื่อยก็นอน
ไม่ เหนื่อยเยอะ
ไม่ได้ทำงานมาตั้งหลายวันแล้ว
เหนื่อยเยอะเหนื่อยเยอ
เออ เหนื่อยอะไรกันนักกันหนา
เหนื่อยเยอะเหนื่อยเยอะ
เหนื่อยก็พักสิ
อ่ะเหนื่อยเยอะ
แล้วแม่ทำอะไรวันๆแม่ทำอะไร
เหนื่อยเยอะเหนื่อยเยอะเหนื่อยเยอะ
อยากทำงานพูดดิ
ไม่อยากทำงาน
<laughs>
เฮ้ย
อยากทำงาน
ไม่ อยากทำงาน
จ้างหนูได้นะ
ไม่จ้างหนูได้
<laughs>
เธอ
บ้าโมเน่เหนื่อย
เอ้ยเอ้ยรู้เรื่องแล้วนะ รู้เรื่องแล้วนะอันนี้อันนี้เกินนะอันนี้เกินบทนะ อันนี้ไม่ใช่นะใส่เพาะมาด้วยนะมีเหตุมีผล
อ้าวโมเน่จะนอน
เออแต่พ่อมันใส่เพาะมาด้วยอ่ะ
อ้าวโมเน่
ฮะ
โมเน่จะนอน
ลูกแม่จะเล่าอะไรให้ฟังเอาไหม
เอา
เวลาทำงานได้อะไร
ได้อะ
ได้อะไร
ขนม
ได้นม
แล้วนมแล้ว จากที
เออ ได้เวลาทำงานได้ขนมได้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 ของเล่นนะได้เงินนะ เพราะถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีนะ เวลาทำงานอ่ะก็ได้เงิน แล้วก็ได้ของเล่นได้ขนม ถ้าไม่
ตาตา
ก็กินไปแล้วไงเพราะถ้าไม่ทำก็ไม่มีเงิน ก็ไม่มีไงสรุป
ตาตา
แล้วสรุปอยากทำงานไหม อยากทำงานไหมเขาฟังอยู่ทั้งนั้นนะพอ
จ้างหนูได้นะ อ่ะพูดจ้างหนูได้นะ หนูอยากทำงาน
เออ
เหนื่อย
<laughs>
เฮ้ยเหนื่อย
โอ้แน่ชีวิตมันเพิ่งเริ่มเองลูกเพิ่งมาได้ด
เฮ้ยเหนื่อยจังเลย เอี อเหนื่อยเยอะ
ใช่เพิ่งมาได้ดีเลยตอนเนี้ย
ไอ้
ทำงานได้เดือนสองเดือนบ่นละ
เออไม่เป็นไร
ไม่มีงานเดี๋ยวจะเครียด
เหนื่อยเหนื่อยเยอะ
อยากเหนื่อยเยอะนะ
อยากเหนื่อยเยอะอยากทำงาน
ไม่อยากไม่อยากทำงาน
เพราะอะไ
พี่
แบบ
ร
จ้างนะ
ว่าเหนื่อย
พี่จ้างหนูได้นะ
ไม่ไม่ได้ ตามาแน่เหนื่อย
วันนี้ ถ้าเราว่างกันเดี๋ยวแม่จะเครียดกว่านี้อีก พอเราว่างแม่ก็เครียดอีกคอยดูดิ คิดเอาดีๆ
ไม่งั้นถ้าหนูไม่ทำงานหนูต้องเรียนหนักนะ แต่ถ้าเกิดหนูทำงานหนูอาจจะแบบเรียนชิวๆเลย
อ่ะ
เพราะว่าเรามีงานมีการทำแล้ว
ติ๊ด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 
โอ้
ทุกคนช่วยด้วยมันประท้วงอ่ะ
หนูอยากทำงาน
บ้านเด็กตรงไหน
เจ็บตรงนี้ ตรงนี้
ไม่ได้
วันนอก
ติ๊ด
วันนี้ทำ
ติ๊ด
ตาทีบ
ติ๊ดติ๊ด เอ
อยากทำงาน
ไม่เอา
อ่ะพ่ออยากทำงานเหรอคะพ่อชอบทำงาน
อยาก อยากเล่นของเล่น
ใช่เวลาเล่นแล้วเวลาทำงานติดอ่ะก็พ่อแม่ก็พาไปบ้านบอลไง
อยากได้รางวัล
ใช่
อยากได้ราง วัน
หนูอยากทำงาน
หนูอยากทำงาน
หนูไม่เหนื่อย
หนูไม่เนี่ย
หนูเป็นคนเก่ง
หนูเป็นคนเด็ก
หนูเป็นคนดี
หนูเป็นคนดี
อ้าวพ่อ
หนูเป็นคนดี
หนูเป็นคนดี
หนูเป็นดนบ้า
หนูทำได้
หนูดัดดัดดัด
หนูทำได้
กบกบสมอง
ยิ้มยิ้ม
เหนื่อยเนาะ มันประท้วงแล้วอ่ะหยุดปีใหม่นิดเดียวแต่ต้องคุยกันหน่อย
ตีละตีละละตีละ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 แต่
ระวังพ่อเจ็บแล้วหนูจะเจ็บด้วยนะ
อืม อืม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  ไม่ เอา
โมเน่ไม่เหนื่อย
โมเน่เหนื่อย
โมเน่อยากทำงาน
ไม่อยากทำงานโมเน่ยัง
โมเน่ไม่อยากเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กิน
โมเน่ไม่อยากเล่นของเล่น
เออเหนื่อย
เธอก็นอนสิเวลานอน
เออเหนื่อย
เวลาพักผ่อนเธอก็นอนดิ
เออเหนื่อย
มันจะเหนื่อยเลยกันนะ
เออเหนื่อย
อย่าพูดอย่างนั้นเขาตัด
เออเหนื่อย
เขาตัดออกไป
เออเหนื่อย
เดี๋ยวแม่ก็แย่อีก
เออเหนื่อยเออเหนื่อยเยอะ
เอออย่าไปเออมันจะเหนื่อยเลย
อยากเหนื่อยเยอะ
อยากอยากเหนื่อยเยอะนะ
ใช่
อยากทำงาน
ไม่อยากทำงานด้วย
หนูเป็นคนเก่ง
อืม
หนูทำได้
ไม่เอา
<laughs> ดูมันยิ้มเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอไม่ทำงานแล้วไม่มีเงินก็เครียดกันอีก
อืม
ทำงานมีความสุข ทุกคนต้องทำงานพ่อทำงานทุกคนทำงานมีความสุขได้เงินจบ
เอา
ได้เงินก็มีความ
เอาเอา
แล้วแม่ก็ให้รางวัล
ไอ้รางวัลค่ะ
ให้พาไปหาพาไปเล่นเห็นไหมบ้านบอลพาไปเล่นลูกบอลสไลเดอร์ ใช่ไหม
หนูอยากทำงาน
หนูจะไม่ทำงานเหนื่อยแล้ว
หนูอยากรับงาน
หนูไม่อยากอยากนะอยากบ้าดีดา
เห็นไหมมันแปล
จ้างหนูได้นะ
บ้ามาเร็วเดี๋ยวมันไม่เร็ว
จ้างหนูได้นะ
แต่ แต่ดาแต่ดา
หนูพร้อมทำงาน
หนูไม่บอมดำงาน
<laughs> มันไปเอามาจากไหนวะ
ตาติตาติอันนี้ถามว่าเอาเอาหมดเลยได้ไหม ได้ไหมเดียวมัน ทุก มา
เวลาไม่ทำงานแล้วแม่เป็นอะไร
หนูไม่ได้เอามาไม่เจอ
อืม
อือไหนดู ไม่ได้หรอกไม่ค่อยหรอกเลยจ้ะ
นอนไหมคะลูกแม่กอด
กินเนี่ย
แม่กอดแม่กอดเอาไหม มานอนแม่ไหม มารักกันมาเพื่อนแม่แม่ตามใจ
ตาโด
อืมนอนได้แล้ว เก่งแล้ว
เบบี
ใช่เดี๋ยวไปก็เบบีมาแม่ก็ต้องเลี้ยงน้องอีก เลี้ยงหนูเลี้ยงน้องเลี้ยงน้องโซ เลี้ยงทุกคนเลย
อันนี้นมไก่
หนูแม่
แบบเดี๋ยวเบบีที่นม
ใช่
ดูดนมอยู่
ใช่
เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเหนื่อยเยอะมาก
โอ้ย ไม่ต้องขยาย วันนี้ไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้น
วันนี้หนูไม่ได้ทำงาน
โดดาได้ได้อยากได้ดีนะ
อืม
ได้อยากได้ดีนะ
เหยียบพ่อหรือเปล่า
อยากบ้า
ขอร้อง โอ้ยในท้องก็ดิ้น ตรงหน้าก็แสบมากเลย
เดี๋ยวให้เบบีทำงานแทนก็ได้ โมเน่ไม่ทำอ่ะ
เออ หนูต้องหนูทำงานได้เงินนะ
ไม่ได้อยู่เออ
อ่ะพ่อคุยกับลูก
ถ้าหนูไม่ทำพ่อให้โซให้น้องโซทำนะ ให้น้องโซทำงานแทนนะ โอ้
อย่าทำพ่อแบบนั้นลูกไม่เอาเดี๋ยวโดนเท้าเดี๋ยวโดนเท้าหนูก็เจ็บหน้าพ่อก็เจ็บพ่อก็พ่อก็เจ็บ
บ้าเลย หนูไปทำบ้าง บ้าไม่ตื่น
เอานั่นไง
บ้าไม่ตื่น หน้านี่
อืม
บ้าไม่ตื่น บ้า
อืม
อะไรนี่มามาไม่รอ
อ๋อแม่ไม่ได้กรีดเลยแม่ลืมแม่ไม่เห็น
แม่ไม่ว่า
แม่ไม่ได้วางว่าแม่ไม่เห็นลูก เออ แม่ไม่
บ้า เห็นนี่
<laughs> แม่ไม่ได้เห็นไงแม่ก็เลยไม่ได้ว้าวไง
ว้าว
เดี๋ยวดิ
ว้าว
เดี๋ยวสี่ร้อยเขา
ว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าว
เดี๋ยวรอเขาส่งก่อน
ว้าว ว้าว
น้องโซ น้องโซหลับยัง
อย่างออกมั้ง
ว้าว
มาแล้วมาแล้ว
มาว้าว
ว้าว
วืด
ใครส่งมาให้เราอ่ะ
ว้า
โหในท้องคือแบบสุดๆเลยทุกคน เฮ้ยมันไม่มีอ่ะ หนูนอนไหม
มาว้าวมาว้าว
ว้าว
มามาว้าวสิ
ไหนอ่ะเดี๋ยวดูก่อนให้มันมาก่อนว้า
ว้าว
ว อู้ อุ้ยนอนเถอะ
เห็นไหม มาทำเป็นไหม
ทำเป็นลูกสมัยก่อนมันก็เป็นแบบนี้ไหนอะอุ้ย
มามาดูนะ
นอนเถอะ
มาดูนะ
เออเออ
มาเดี๋ยวมันได้ทำยัง
ได้แต่แต่ยังไม่มาเลยดิ
ไม่มาเลย อืมไม่นานมันนี่ มา
<laughs>
ได้
พอแล้วลูกพอละพอแล้วเหนื่อยเกินไป
ไม่เหนื่อยเดินไปเหนื่อยเยอะ
<laughs> ก็นอนสิ
เหนื่อยเยอะ
เราอยากทำงานไหมทำจริง
ทำงานเหนื่อยเยอะ
ๆเออก็มีความสุขไหม
เจ้ามีอ้าว เห็นไหม เห็นไหม มันได้ทำงานเยอะตรงไหนเลยเห็นไหม
เออใช่
มา
เออก็หนูเป็นอุ้ย อันนี้มันตัวอุ้ยอู้
อ้า
เขาทำงานอยู่ทุกคน
อะไร อะไร
ไม่รู้
อะไรด่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อีดูดู
หนูเรานอนกันไหมลูกแม่เหนื่อย
มา ว้าว
แม่ว่าแม่จะนอนแล้วหนูปิดแล้วหนูปิดแล้ว
มา มาว้าว
ว้ายเอา
เอ้า
ไปซะแล้ว
มาแล้วนะใจเย็นๆ
อืมอยากได้อีกอ่ะ
ใจเย็นๆ
โอ้ยไม่เอาอะจะเอาอีกมันไม่มาเลยอ่ะ ร้องไห้แล้วเนี่ย ต้องทำยังไงอ่ะ ฮะ
แต่
อืมใจเย็นปลอบใจหน่อยได้ไหม
ได้ยังมา
กำลังมาใช่ไหม
ได้
รอก่อนเนาะ
อย่าสั่นนะ
อืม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  ไม่เห็นมีเลยอ่ะ อืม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 ไม่เห็นมีเลย อืม แล้วเราปิดไลฟ์กันแล้วนะ
นะ
ใช่มันมาจริงๆด้วยอ่ะ อ้าวโมเน่ไม่ว้าวเลย เออเราปิดไลฟ์กันไหมให้พ่อหยิบมา
อันนี้ผลตาจะ
นี่นี่นี่สองนิ้วนี่
เสียงไหม
พ่อมาให้ลูกปิดไลฟ์หน่อย เนวทำงานจนวินาทีสุดท้าย
พอแล้วพอแล้ว
แปะแปะ
อุ้ย
น้องโซหลับแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ
บิด
มานะโมตัสสะเขาด้วยนะ
น้องโมตะวะ
ขอบคุณ อ่าอ่า
อับดุลดำ
พี่พี่
อับดุลดาเบบี้
จ้างงานหนูได้นะ
ตั้งงานหนูด้วยนะ
หนูไม่เหนื่อย
หนูไม่เหนื่อย
หนูชอบ
หนู
หนู
ดู
หนูเป็นคนดี
หนูเป็นดนดี
หนูเป็นคนเก่ง
หนูเป็นดงเด่น
หนูทำได้
หนูดำได้
ฝัน
หนูดุงได้
ฝันดีนะคะ
สวัสดีนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายจ้ะ
ปิดไลฟ์เลยจ้ะ
ปิดใจ